นำเข้า
เออแกเชื่อผมยัง ว่าพวกนี้มันแพง
แต่ที่ผาย
ไม่เชื่อกันหรอกกับผมอะ ผมขายอะไรนี่ผมรู้หมดอะผมเกลียดเถียงกับเขา
ลูกละหกพัน
ปีใหม่ผมไปที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบผมกลับ ผมจะให้แอลมันอยู่รออยู่ที่นั่นแหละ สิบวัน แล้วผมจะไปวันที่หนึ่ง จะเข้าท่าพระตารถ
เห็นอะไรอ่ะเนี่ย
ฮะ
นะ
ได้แต่ไอแอลว่ารอผมอยู่ที่บ้านแม่ยายนั่นแหละ
นั่นแหละ
ผมก็จะกลับมาทำงานต่อ เข้าท่าเลย คิดได้ไงไม่รู้
เอาท่านะ
เออคิดได้ไงไม่รู้
ต่อเลย
ปกติไม่ได้ฉลาดปันนี้นะตาโลน
เออ แต่ก็ไปรออยู่นนสิบวัน
สิบวัน ตรงนี้เรามา หินกอง
รถมันวิ่งทั้งวันทั้งคืนไม่รู้มันไปไหนกันเนาะ
ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้รู้ไอ้คันนี้หลุดหมดแล้ว นู่นน่ะ
ไอ้
นั่นน่ะยิ่งวิ่ง สีหลุด
ไอ้อ๋อเนี่ยเหรอไอ้เนี่ยโลเนี่ยเหรอ
นั่นน่ะ
ไปลงสนามมาเปล่า
ไม่รู้
ได้ไม่มีใครวิ่งเลยเฮียกลัวเฮียอะไรวะ ไอ้บักฮานี่ก็ไม่แดด ไม่ไปเกะกะเขาอยู่กลางถนนนั่น โอ้นี่แหละตรงนี้จะพามาส่งตรงนี้
หินกอง นี่ไงตรงนี้ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออนั่นแหละตรงนี้
เออ เออรถตู้มันจะจอดตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่มาส่งเลยนะจ่ายค่ารถให้ด้วย
จ่ายให้ด้วยนะ
สองร้อย ค่ารถร้อยกว่าบาท อ๋อค่ารถไป
ชาติเขาจิตใจเขานักเลง เห็นว่าเวลาเราไปบ้านเขาอ่ะ เดี๋ยวหายนู่นหายนี่มั่วไปหมดอ่ะผมไม่อยากยุ่งเฉยๆผมพอดีพอร้ายผมไม่ก็อยากส่งแกเห็นป่ะ ตั้งแต่พวกไอ้บอยไปเผาผมสนิทเลย
นั่นแหละเสียไอ้บอย
เดี๋ยวแก
ซ้ำเข้าไปอีกที
แล้วแกเชื่อไอ้บอยด้วย
อืมซ้ำเข้าไปอีกที
เออ ปล่อยมันก็หัดนิสัยตามภาษามันนะ
มันก็ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมบอกแล้วไม่เกินปี เป็นเรื่องไหม
แต่มันไม่ใช่นิสัยแย่ๆมันก็ยังทำมาหากินกับผมไปเรื่อยๆนะ
ครับ เออคำผมพูดไว้ไม่มีผิด เราคอยดูกันแล้วกัน
มันก็ยังไปกับผมได้
เปลี่ยนพศก่อน หกหกขึ้นหกเจ็ดปั๊บ เรียบร้อย
ตายจ้อย
ไม่เกินสี่ห้าเดือน เรียบร้อย
เรียบร้อย
หกเจ็ดยังไม่หมดเลย
โอ้ย
มันก็ว่ามันรอมันนั่นแหละโอ้ยรถจังหวัดกาญ
รถคนรับเหมาก่อสร้าง
อืม หมอก่อสร้างทำให้มัน
โอ้มันติดอะไรเว้ยน่ะ
อืม คนรับ
ไอ้สองตัวแสบนั้นเอาอาหารใส่ไว้ให้ก็สั่งบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำงานนะอยู่บ้านนะนั่งมองตาปิบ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  ตู้ภาษาพี่โรเลย
มันจะพูด
เออ
โทรศัพท์มันจะเครื่องแล้ว
เหลือแต่มันจะพูดได้ <laughs> ผมผมบอกว่าวันนั้นผมบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านยายนะแล้วไปถึงบ้านยายเขาจะขังโอ้น่าสงสาร นอนนั่งทำตาปิบๆแล้วนอนไม่กินอะไรเลย กลัวเขาพาไปขัง กลัวติดคุก <laughs>
อืม
มันก็รู้ภาษานะครับมันคงคิดว่าเออพากูไปแล้วไปขังกูอีกเหรอ
ที่ไม่ได้ที่เยี่ยวก็ไม่ได้เยี่ยวนะ
ใช่ เยี่ยวอยู่ก็ขี้เยี่ยวในนั่นแหละมันโอ้พวกนี้นิสัยดีถ้าไม่ได้ขี้
ไม่มีทรายมันไม่ขี้หรอกตา
ขี้ใส่ทรายไม่ขี้
ถ้าไม่ซื้อทรายไปให้อะมันไม่ขี้นะ
ถ้าเป็นทรายทั่วไปตามไอเนี้ยไอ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 อ่าริมทะเลก็ไม่ขี้
ใช่ใช่คือ
ต้องทรายซื้อ
ต้องทรายที่ซื้อทรายล้างผลาญน่ะ ยี่ห้อล้างผลาญมันเขี่ยจนกระจายเต็มรถไปหมด โอ้โห
ลองเอาทราย
โอ้ทาง
หนาทำไม่ทั่ว รถก็ติดชิบหายเลย
ตำรวจแม่งวิ่งใส่เลยลงเบียนทะเบียนแล้วว่าเนี่ยลงเล่นบ้า ไม่ลงมือห้าร้อย
ไม่รู้มันติดอะไรนะ
ทางแยกนี่
ไม่มีอะต่างแยกแล้วนี่ไหนมี
ข้างหน้าเนี่ย มันไม่หมดแยก นำเข้า
เออแกเชื่อผมยัง ว่าพวกนี้มันแพง
แต่ที่ผ่าน
ไม่เชื่อกันหรอกกับผมอะ ผมขายอะไรนี่ผมรู้หมดผมเกลียดเถียงกับเขา
ลูกละหกพัน
ขวด
ปีใหม่ผมไปที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบผมกลับ ผมจะให้แอลมันอยู่รออยู่ที่นั่นแหละ สิบวัน แล้วผมจะไปวันที่หนึ่ง จะเข้าท่าวัตารถ
เห็นสไลด์อันหนึ่ง
ฮะ
นะ
ได้แต่ไอแอลว่ารอผมอยู่ที่บ้านแม่ยายนั่นแหละ
นั่นแหละ
ผมก็จะกลับมาทำงานต่อ เข้าท่าเลย คิดได้ไงไม่รู้
เอาท่าเลยนะ
เออคิดได้ไงไม่รู้
ต่อเลย
ปกติไม่ได้ฉลาดปันนี้นะตาโลน
เออ แต่ก็ไปรออยู่นนสิบวัน
สิบวัน ตรงนี้เรามา หินกอง
รถมันวิ่งทั้งวันทั้งคืนไม่รู้มันไปไหนกันเนาะ
ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้รู้ไอ้คันนี้หลุดหมดแล้ว นู่นน่ะ
ไอ้
นั่นน่ะยิ่งวิ่ง สีหลุด
ไอ้อ๋อเนี่ยไอ้เนี่ยโลเนี่ยเหรอ
นั่นน่ะ
ไปลงสนามมาเปล่า
ไม่รู้
ใช่ไม่มีใครวิ่งเลยเหี้ยกลัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้บักฮานี่ก็ไม่แดด ไม่ไปเกะกะเขาอยู่กลางถนนนู่น โอ้นี่แหละตรงนี้แหละใช่มาส่งตรงนี้
หินกอง นี่ไงตรงนี้ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออนั่นแหละตรงนี้แหละ
อ่า เออรถตู้มันจะจอดตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่มาส่งเลยนะจ่ายค่ารถให้ด้วย
จ่ายให้ด้วยนะ
สองร้อย ค่ารถร้อยกว่าบาท อ๋อค่ารถไป
ชาติเขาจิตใจเขานักเลง เห็นว่าเวลาเราไปบ้านเขาอ่ะ เดี๋ยวหายนู่นหายนี่มั่วไปหมดอ่ะผมไม่อยากยุ่งเฉยๆผมพอดีพอร้ายผมไม่ก็อยากส่งแกเห็นป่ะ ตั้งแต่พวกไอ้บอยไปเผาผมสนิทเลย
นั่นแหละเสียไอ้บอย
เดี๋ยวแก
ซ้ำเข้าไปอีกที
แล้วแกเชื่อไอ้บอยด้วย
อืมซ้ำเข้าไปอีกที
เออ บอยมันก็หัดนิสัยตามภาษามันนะ
มันก็ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมบอกแล้วไม่เกินปี เป็นเรื่องไหม
แต่มันไม่ใช่นิสัยแย่ๆมันก็ยังทำมาหากินกับผมไปเรื่อยๆนะ
ครับ เออครับผมพูดไว้ไม่มีผิด บอกคอยดูแล้วกัน
มันก็ยังไปกับผมได้
เปลี่ยนพศก่อน หกหกขึ้นหกเจ็ดปั๊บ เรียบร้อย
ตายจ้อย
ไม่เกินสี่ห้าเดือน เรียบร้อย
เรียบร้อย
หกเจ็ดยังไม่หมดเลย
โอ้ย
มันก็ว่ามันรอมันนั่นนะโอ้ยรถจังหวัดกาญ
รถคนรับเหมาก่อสร้าง อืม
เขาก่อสร้างทำถนน้
โอ มันติดอะไรเว้ยน่ะ
อืม คนรับ
ไอ้สองตัวแสบนั้นเอาอาหารใส่ไว้ให้ก็สั่งบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำงานนะอยู่บ้านนะนั่งมองตาปิบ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  ตู้ภาษาพี่โรเลย
มันจะพูด
เออ
นะเขาสั่งมันจะเครื่องแล้ว
เหลือเดี๋ยวมันจะพูดได้ <laughs> ผมผมบอกว่านะวันนั้นผมบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านยายนะแล้วไปถึงบ้านยายเขาจะขังโอ้น่าสงสาร นอนนั่งทำตาปิบๆแล้วนอนไม่กินอะไรเลย กลัวเขาพาไปขัง กลัวติดคุก <laughs>
อืม
มันก็รู้ภาษานะมันคงคิดว่าเออพากูไปแล้วไปขังกูอีกเหรอ
ที่มันที่เยี่ยวก็น่าจะเยี่ยวนะ
จะ เยี่ยวอยู่ก็ขี้เยี่ยวในนั่นแหละมันโอ้พวกนี้นิสัยดีถ้าไม่ได้ขี้
ไม่มีทรายมันไม่ขี้หรอกตา
ขี้ใส่ทรายไม่ขี้
ถ้าไม่ซื้อทรายไปให้อะมันไม่ขี้นะ
ถ้าเป็นทรายทั่วไปตามไอเนี้ยไอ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 อ่าริมทะเลก็ไม่ขี้
ชายชายคือ
ต้องทรายซื้อ
ต้องทรายที่ซื้อทรายล้างผลาญน่ะ ยี่ห้อล้างผลาญมันเขี่ยจนกระจายเต็มรถไปหมด โอ้โห
ลองเอาทราย
โอ้ตายตาย
หนาทำไม่ทั่ว รถก็ติดชิบหายเลย
ตำรวจแม่งวิ่งใส่เลยโรงเรียนทะเบียนแล้วว่าเนี่ยโรงเล่นบ้า ไม่ลงมือมาร้อย
ไม่รู้มันติดอะไรนะ
ทางแยกนี่
ไม่มีฮะทางแยกแถวนี้ไหนมี
หน้าเลย มันไม่หมดแยก
อืม ติดยาวเลย ถ้าติดปนี้ลุยถึงบ้านป่าไหนนี่
เป็นว่าตึกเมน
เราเพิ่งถึงหวังหน่อยเลยนี่มั้ง ติดไหมเอ้ยปะโทปะทัง อ่า อืมนี่นะ พอมันเข้ากรุงเทพจึงมันทำนั่น
อืม
ไม่ทำนุ่นก็มันไปติดตรงที่แยงกันขึ้นนะนะ
นั่น
เลยวังน้อยก็เดี๋ยวมันก็เป็นใน วงแว่นตะวันตกนะ มึงแยงกูกูแยงมึงขึ้นนะกูก็อีกข้าวกูก็อีกอีก
เรียบร้อย กูก็อีไปมึงก็อีขึ้น
อีกขึ้น อีกขึ้นวงแว่นตะวันตกมึงก็อีกขึ้นนี่ติดกันนะชิงกันในหนูช่องแถวสามแถวเนาะ นักว่าหน้าเทศกาลเหรอ
อุ้ย
อืมนานได้เลยนะ ฉันเคยเห็นมาเข้าช่วยนะ นี่แหละ เนี่ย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 เข้าช่วย ช่วยจนช่วยที่สุด เข้าเลยแหละเข้าอยู่ข้างหน้าโน่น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 
เล่ตาเล่ตาเล่ตาเล่
เฮ้ย อุตส่าห์ฉายไทย คิดว่าเข้าช่วย ช่วยช่วยเอาแต่ว่าทุกอีวันไม่ไหนแต่ว่า อีวันช่วยพุ่งลุย พุ่งพลุย พุ่งพลุยละน้อง <laughs> ยายทุ่ม วีทุ่มไปอยู่ข้างบ้านนั้น ชมกาอะไรชมอีวันเนี่ยนะเอ้ยเน้น ได้เมียช่วยแหละก็ขยันกันแล้วไม่ใช่โลมันอ้วนตายละ หลุมช่วยเนี่ยมันอ้วน เดี๋ยวถ้าว่าเน้นได้เมียอ้วนนะเออเรื่องนี้ อ้วน นี่เขาเดี๋ยวก็ลงเข้าเข้ากลางดง พี่น้องเออกลางดง ไอ้เข้าไอ้นั้นมุกเล็กเออไม่ใช่กลางดงหรอกมุกเล็กมุกเล็กพิษไปอีกหนึ่ง มุกเล็กมุกเล็กนะพี่น้อง ใครไม่เคยมานี่นะเข้าหมวกเล็ก หมวกเล็ก อากาศช่วงเย็นเย็น หมวกเล็ก เนี่ยบรรยากาศเนี่ย ทองฟ้าสีทองเห็นไหมเคยเห็นไหมเดินเนี่ยฟ้าสีทอง ของหมวกเล็ก เด็กๆไม่เคยมาก็ แล่นะในคลิปนะ เล็กเล็กนี่นะหมวกเล็ก ดวงอาทิตย์อยู่บนวันเนาะ หมวกเล็ก